สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่บ้านพี่อ้อนะคะ เราจะมาเก็บ red plum กันนะคะ นี่นะคะ ข้างบนเต็มเลยนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นเพราะสีมันเหมือนใบไม้นะ เดี๋ยวจะให้ดู พี่อ้อบอกว่าจะเปรี้ยวๆหน่อยนะ นี่นะคะ แต่ว่าเก็บไปแล้วทิ้งไว้ 2-3 วันแล้วมันก็จะหวานขึ้น ได้ยินเสียงกรอบแล้วก็ เปรี้ยวมากเลยพี่อ้อเปรี้ยวมากนะคะ ต้องนึกถึงพริกเกลือมะม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยมะม่วง เย
ค่ะกิ่งนี้เห็นชัดเลยค่ะเนี่ยเยอะ
้ นี่นี่นะคะ
เห็นเยอะ
นี่
เห็นเยอะ
นะ อาเซนชิมไหมชิมของมาม่านี่อ่ะ กินเลยกินเลย
อร่อย
อ่ะแล้วกินโชว์กล้องหน่อย
No, no, thank you.
มัมมัมมัมว้าว ยัมมี่ นี่ดูตรงนี้เยอะมาก นี่เห็นไหม นี่ โอ้ เอาทิ้งไว้ 2-3 วันแล้วมันจะหวานขึ้นนะพี่อ้อบอกว่าเอาไปตำใส่ปลาร้าก็อร่อย เดี๋ยวอาจจะลองตำใส่ปลาร้าดู ต้องเลือกไหมคะพี่อ้อว่านุ่มๆถึงจะเก็บหรือว่านี้คือสุกได้แล้ว
มันขึ้นขาวเยอะๆค่ะ
อ๋อ ลูกที่มันขึ้นขาวๆเยอะๆเดี๋ยวเราลองดูขึ้นขาวๆ
แต่ไม่เป็นไรเก็บได้เลยเก็บได้เลย เลือกลูกใหญ่ๆเลย
เห็นไหมยูเห็นไหม Closer you can closer นี่นะคะ เล็กใหญ่หนูเก็บไปหมดเลย
ปีนี้ไม่รู้ตระกูลเดียวกับท้อหรือเปล่า
นี่เนาะ ลูกโทเนี่ยเหรอคะ
แต่ว่ามันก็เขาเรียกเลสพัน
พี่อ้อบอกว่าถ้าขึ้นขาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยเหมือนแว็กอะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราเอาไปพอกิน
อร่อยเลยลูก โอ้ย
Oh, you're hungry. หิวมาก
อร่อยเหรอ
หิวมาก
อร่อยเหรอ
โชว์ในกล้องด้วย
หนูชอบเปรี้ยวๆใช่ไหมคะบอก
โอ้
หนูชอบเปรี้ยวๆเหรอ หนูชอบเหรอคะ กินเยอะเลย
ไหน
Wow. Here, Mama's
มันใกล้ลั่นละ
เปรี้ยวมาก
Here, grab, go grab it. Oh, it's so good.
ชอบ
เปรี้ยวนะลูก
อากาศลูก
Yeah, right there.
ไม่เอาลูกอ่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ เอาไหม
That it?
ไม่เอาละ
Oh, enough.
มีใส่หัวด้วยยิกยักเลย ใส่หัวด้วย เอาไหมลูก ไม่เอาละ โอ้ยงอน
Oh, he's done.
มี งอน
อ๋อเอาลูกใหม่เอาไม่ได้ไม่กัดเอาไม่กัดเอาไม่กัดเอาตัวนี้
ต้องไม่กัดด้วย ไม่เอาละโอ้ย
No. Okay.
วันนิ้ว เอาลูกใหม่
No, he's done. He ate a half of one.
โอ้
อ้าว
ย he want a new one not just mama buy นี่จะเก่งเกินไปแล้วไม่กินต่อกับมาม่าด้วย ไม่กินต่อกับปากมา ม่าด้วย
Oh,
เอาลูกใหม่ใช่ไหมลูก มีตั้งเยอะเนาะ
Oh, he's just playing with it.
เจก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาดองนะ เดี๋ยวล้างน้ำสะอาดแล้วก็ทิ้งไว้แห้งนะคะ นี่น่ากินมากเลย ตอนนี้มีรสชาติเปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ลูกแข็งๆนะคะ พี่อ้อบอกว่าให้ทิ้งไว้สักพักมันจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวเจจะลองดองครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินสดครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจจะลองเอามาดองดูนะคะ ก็ดองเกลือธรรมดา เดี๋ยวเจใส่น้ำตาลไปด้วยนะ จะได้เค็มๆหวานๆ แล้วก็เปรี้ยวๆของรสชาติของลูกอันนี้นะคะ นี่ ตอนที่ไปชิมที่ต้นคือมันเปรี้ยวอร่อยมาก ดูนะคะ เจว่าถ้าดองแล้วอ่ะ มันคงจะกรอบๆเปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆ เปรี้ยวมาก สมควรที่จะไปดองค่ะ ได้ เศร้า น้ำลายไหลค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆอ่ะ นี่นะคะ วันที่2นะคะ สีเปลี่ยนแล้วนะ ดูสีสวยมากเลย เจดองไว้ทั้งหมด3วัน 3คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าประมาณ 2-3 คืนก็ได้แล้ว เจก็เลย3ไปเลย เพราะมันเปรี้ยวมากนะคะ เฮ้ย กลิ่นเหมือนมะม่วงดอง น้ำมันเหมือนมะม่วงดองเลย น้ำลายไหล เจมีพริกเกลือนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ ผงชูรสเยอะๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเจก็จะออกจากน้ำนะคะ แล้วก็มาแช่เย็นเนาะ จะไม่ต้องดองต่อนี่นะคะ สีมันก็เปลี่ยนนะ แล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ ดูข้างในนะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะนุ่มๆนะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นไง ก่อนดองอ่ะคือเปรี้ยวเลยนะคะ ไม่ฝาดนะ เปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ เปรี้ยวน้อยลง นุ่ม กรอบนิดหน่อย เจว่าเหมือนกิน มะปรางดองอะค่ะ ใครเคยกินมะปรางดองมั่ง ใช่ เหมือนมะปรางดอง เหมือนมะปรางดองนะ ยังมีความเปรี้ยวติดนิดหน่อยนะคะ กรอบนิดหน่อย น้ำลายไหล นี่นะคะ ต้องมาชิมอีกลูกหนึ่งเพื่อความแน่ใจ ออสินนะ เดี๋ยวมาดูอีกว่าสมควรจะดองต่อหรือว่าเอาไปแช่ตู้เย็นดี นี่ค่ะดู มันติดเปรี้ยวเค็ม ดองต่ออีกหน่อย อร่อยสักคืนเนาะ กินแล้วแบบว่า เข้าห้องน้ำดีจังเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็กินได้แล้วนะสำหรับคนชอบกินแบบ เปรี้ยวติดปลายนิดนึงแล้วก็มีความเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ อร่อย เหมือนมะปรางดองเลยนะคะ เหมือนมะปรางดองมันจะติดยังมีติดเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เนี่ย ข้างหน้ารู้แล้วค่ะ ผลไม้เหลือต้องไปทำอะไร เอามาดองนี่เองนะ ดองมั่วๆก็อร่อยได้นะคะ นี่ดี